ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับ การรีวิวเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งเป็นเหรียญที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้ครับยิ่งเป็นเหรียญที่ทาง มารวยได้นำยกตัวอย่างมานะครับเป็นเหรียญชนิดละ 50 สตางค์นะครับซึ่ง เหรียญชนิด 50 สตางค์ดังกล่าวนี้นะครับได้ เริ่มหายไปจากระบบหมุนเวียนใน ประเทศเราไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเพื่อที่อยากจะมา แนะนำนะครับให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่ม เรียนรู้กันไปพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ช่อง มารวย Channel นะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกครับ เหรียญแรกครับเป็นเหรียญชนิดละ 50 สตางค์เนี่ยครับ ปี พุทธศักราช 2545 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับซึ่ง เหรียญนี้ก็อาจจะผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับมี ตำหนิมีรอยคล้ำอยู่นิดๆหน่อยครับแต่ก็ยังคงสภาพที่ยัง ชัดเจนนะครับ รูปลักษณ์ชัดเจนแล้วก็ยังสวยงามเหมือนเดิม เราก็มารู้จักข้อมูล ที่อยู่ในตัวเหรียญเหรียญนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญชนิดอลูมิเนียมบอลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่50 สตางค์นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง18 มิลลิเมตรน้ำหนัก 2.4 กรัมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับด้านขอบนี้นะครับก็จะมี รูปเฟืองจักรนะครับ มาดูกันที่ข้อมูลด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระเจดีย์นะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับอยู่ตรงกลางเหรียญนะครับซึ่ง ด้านบนของเหรียญครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2545 นั่นเองนะครับ สำหรับด้านซ้ายด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคานะครับ ส่วน ด้านล่างสุดนะครับ ตรงใต้ฐานพระธาตุครับจะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ตรง ล่างสุดของเหรียญนะครับสำหรับ เหรียญ 50 สตางค์นะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 102 ล้านนะครับ 804,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้ พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่แจ้งไว้นะครับ ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไปหลอมนะครับ แล้วก็ผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของประเทศเราต่อไปครับ และยิ่งเป็น เหรียญชนิดละ 50 สตางค์แล้วก็นะครับ ซึ่ง เหรียญชนิดนี้นะครับ ได้หายไปจากระบบหมุนเวียนของเราไป สักพักใหญ่ ๆ นะครับ ส่วนมากก็จะมี อยู่กับที่ การไฟฟ้านะครับ คนเก็บค่าไฟนะครับ ซึ่งเหรียญชนิดนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เอาไว้ เก็บเอาไว้ถอนนะครับสำหรับ เหรียญแบบนี้นะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะราคาประเมินไว้ก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเหรียญ 50 สตางค์รุ่นปีพ.ศ. 2545 ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 30 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ มาดูกันอีก เหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ 50 สตางค์เหมือนกันครับปีพุทธศักราช 2543 นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่มียอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ ที่อยากจะมานำเสนอข้อมูล ให้พี่ๆน้องๆครับที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้รู้จัก ข้อมูลของเหรียญนะครับ เกี่ยวกับยอดผลิตนะครับ และก็ ที่สำคัญครับความ พิเศษนะครับที่อยู่ในตัวเหรียญเหรียญนี้เหรียญแบบนี้ครับชนิดนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญชนิดอลูมิเนียมบอนนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 50 สตางค์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 18 มิลลิเมตรน้ำหนัก 2.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับ หรือว่า พ่อหลวงร.9 ของเรานั่นเองนะครับ ส่วน ด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิตนะครับ นั่นก็คือปีพ.ศ. 2543 นั่นเองนะครับ ส่วนด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ ด้านล่างของใต้ฐานพระธาตุนะครับ จะมีคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ตรงด้านล่างสุดนะครับ ส่วนเหรียญ 50 สตางค์นะครับ ปีพุทธศักราช 2543 นี่นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 115 ล้านนะครับ 332,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญชนิดหนึ่งนะครับ ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ก็ยังเป็นเหรียญที่เริ่มจะหายไปจากระบบหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเป็นถือว่ายังค่อนข้างจะหายากนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ ซึ่งทางมารวยเองก็มีอยู่แค่ไม่กี่เหรียญนะครับสำหรับเหรียญชนิด 50 สตางค์นะครับมีอยู่ไม่กี่พศด้วยครับ จึงอยากจะมาให้พี่ๆน้องๆได้เริ่มสะสมได้เริ่มกันไว้ครับ เนื่องจากมีการคาดการไว้ต่างๆ นานานะครับว่าภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้น ราคาอาจจะสูงขึ้นอีกจากเดิมนะครับ เป็นหลายเท่าตัวเลยนะครับ เนื่องส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพศ 2543 นี่ครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 10 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ ซึ่งราคาก็ยังไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2549 นั่นเองนะเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงอยากให้พี่ๆน้องๆได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันว่าอย่ามองว่าเป็นแค่เหรียญ 50 สตางค์นะครับ ไม่มีราคาค่างวดอะไรมากมายนะครับสำหรับคนที่เป็นสะสมเหรียญหรือว่าคนที่มีใจรักด้านเหรียญกษาปณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนครับ ย่อมมีค่าทางจิตใจกันทุกๆเหรียญนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญเหรียญนี้กันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญชนิดอลูมิเนียมบอนซ์นะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 50 สตางค์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 18 มิลลิเมตรน้ำหนัก 2.4 กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ตรงขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ มาดูกันที่ด้านหลังของเหรียญกันก่อนนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็น พระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปี พุทธศักราช 2549 นั่นเองนะครับ สำหรับด้านซ้ายด้านขวาครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ โดยที่จะมี ข้อความคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ตรง ด้านล่างสุดของเหรียญนะครับสำหรับ เหรียญ 50 สตางค์นะครับ รุ่นปีพศ 2549 เนี่ยมียอดผลิตออกมา ที่ 130 ล้านนะครับ 803,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ เยอะกว่า 2 ปีพศที่มารวยได้แนะนำมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญที่ว่ายัง พอจะหาได้นะครับ ตามสถานที่ทั่วไปอยู่นะครับ ก็ยัง อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 15 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ มารวยก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ไม่จำเป็นต้อง เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยครับ ไม่จำเป็นต้องหายากติดลำดับเลยครับสำหรับเหรียญแบบนี้ครับเหรียญลักษณะพิเศษ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมและกำลังเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ ซึ่งราคานี้ก็ อาจจะอยู่ที่หลักร้อยหรือหลายร้อยบาทครับสำหรับเหรียญลักษณะพิเศษ อาจจะเป็นเหรียญแบบ ที่มีความผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ขึ้นอยู่ว่า ความสวยงามของเหรียญและปีพศของเหรียญนั้น จะหายากหาง่ายขนาดไหนแค่นั้นเองนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามกันที่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มารวย Channel สวัสดีครับ